สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกของมื้อวันที่เจ็ดเดือนมกราคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่ส่วยสายเขมรนะคะ แล้วก็มีแนวทางจากปู่ใหญ่ด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ แนวทางของอ่าปู่ส่วยกับปู่ใหญ่เพิ่นมาตรงกันอยู่ที่ศูนย์เก้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะมาตรงกันอยู่ที่ศูนย์เก้าแล้วก็ของปู่ใหญ่เนี่ยเพิ่นบอกว่าให้วิ่ง วิ่งบนล่างวิ่งศูนย์นะคะพ่อแม่พี่น้องคะก็เขามาเป็นวิ่งศูนย์บนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ก็เลยได้มาติดตามแนวทางต่องวดนะคะ จากปู่ส่วยสายเขมรค่ะพี่น้อง แนวทางของปู่ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะค่ะกราบนมัสการนะคะ
อ่าสาธุ
เออปู่คักเนาะค่ะปู่ความฝันปู่กะคักเนาะค่ะปู่
มันเข้าแต่บ่พากันตัดเอา
แม่นค่ะปู่
นี่ก็ฝัน ฝันว่า ฝันต่อหวดล่ะฝันมือบ่ออกน้ำแรงมากมาฝันเนาะ
ค่ะ
ฝันหลังหัวเบอเขาว่านะ ฝันว่า ไปไปบ่ได้ดอกไปจับปลาปลาอยู่ในหลุม
ค่ะ
มีแต่ปลาดุกได้หาโตมีแต่เอาแขนเนี่ย
ค่ะ
จับได้แล้วก็มาใส่ของไว้เนาะ ปลาหาโตเต็มของบ่แล้วของก็บ่ใหญ่ดอก
ค่ะ
ว่า แปดหาเท่าแล้วว่าแปดหาแปดศูนย์นั่นถือว่า
แปดห้าแปดศูนย์ติค่ะปู่
ตี เออตีตีว่าจับก็เจ็ดปลาก็แปด
ค่ะ
หลุมมันก็ศูนย์อยู่แล้วเนาะ
แม่นค่ะปู่
แปดห้าแปดศูนย์ครับ เท่านั้นตัวก็เลขสามตัวก็เจ็ดแปดห้า
เจ็ดแปดห้าค่ะ
เจ็ดแปดศูนย์เท่านั้นตัว
ค่ะ
จับสองตัวจับแปดห้าแปดศูนย์
ค่ะ
แล้วก็จับห้าศูนย์ไว้ในมือมันหานั่น
ค่ะปู่
สองหางเท่านั้นแหละเลขสามตัว
จ้า
จับอยู่นานละเลขออกอยู่นานละบางทีก็ มีเจ็ดมีแปดมีห้าแล้ว
ค่ะ
แต่จังไดก็ศูนย์อยู่ที่ละหลุมมันศูนย์น่ะ
ค่ะ
ปลามันอยู่ในหลุม นั่นแหละเลขฝัน
ค่ะปู่
เอาเลขเลขสูตรของผู้ใหญ่เด้อของหลวงปู่มีสองคู่ว่าท่านให้ดอกเก็ดแล้วยังไง
เอออันนี้บัดนี้ก็ของเลขสูตรของปู่ใหญ่ติคะ
ปู่ใหญ่ ร้อยหก
วิ่งบนล่างหกติครับ
มักสามศูนย์ มันหายมาหกสามศูนย์นี่เลขคือว่าหันละคือหันแล้วมาหายมาเก้าหาศูนย์น่ะ
ค่ะ
ตัวนี้เลขหกสามศูนย์นี่เราให้แล่นสองโตแล่นเก้าหกศูนย์
แล่นเก้ากับศูนย์ค่ะ
มันคือเลขเรามันสิมาบนมาล่างนะ
จ้ะ
ดูของหนึ่งเหมือนมันมาเก้าศูนย์ของศูนย์เก้าของบนข้างล่างมาหาหนึ่งอ่ะมาทั้งสามโต
ค่ะ
แต่มานำกันบนแค่สองโต
จ้ะ
จับคู่มันก็ไม่เลขสามโตมันก็มีหกศูนย์สาม
ค่ะ
แล้วก็เก้าศูนย์สาม
ค่ะ
ก็เท่านั้นล่ะเลขสองหาง
อืม ค่ะปู่
แล้วสองหางจับสองตัวจับมันสิเด้อ
สองตัว
จับเก้าหก
ค่ะ
เก้าสาม
ค่ะ
ศูนย์สาม
ค่ะ
หกศูนย์หกสามเท่านั้นแหละจับให้เท่านั้นแหละ
หกศูนย์หกสามค่ะ ค่ะปู่ทางปุ่นต้องปูหนาวบ่คะมื้อนี้ครับปู่คะ
บ่ค่อยหนาวมื้อนี้มันแดดแน่นอน
อ๋อค่ะ แต่ว่ายามมื้อเช้าที่ทางพี่หนาวอยู่นะคะปู่
หนาวน้ำค้างบ่เห็นหยังหรอกเย็นแฮง
ค่ะ
จับ
<laughs>
จับได้ผู้มันทั่วทวนบ่มันถือคู่มันบ่
จ้าเดี๋ยวข้าหน่อยทวนสู่ฟังนะคะปู่คะ อันความฝันของปู่นี่นะคะ มีแปดห้าแปดศูนย์ห้าศูนย์แล้วก็เจ็ดแปดห้ากับเจ็ดแปดศูนย์ค่ะ
เท่านั้นล่ะ
จ้าบัดนี้ของปู่ใหญ่นะคะบัดนี้เพิ่นวิ่ง วิ่งบนล่างนี่วิ่งเก้ากับศูนย์นะคะปู่
แต่เลขมันเลขสามตัวแต่มาประกบกับตัวอื่นนี่
จ้าก็สิเป็นหกศูนย์สามเก้าศูนย์สามถ้าเป็นสองตัวก็สิมีเก้าหกเก้าสามศูนย์สามหกศูนย์กับหกสามนะคะ
นั่นอีกอันนี้เลขล่างของสองสองคู่แล้วล่างมันสามเจ็ดกับสามเก้า
ล่างสามเจ็ดกับสามเก้าค่ะ
เด่นเท่ากันนี่
จ้ะ
ล่างสองคู่นี่เด่นทั้งสองคู่เลย
ค่ะปู่
เด่นเสมอกันเลย
จ้ะ
แต่วิ่งเข้าเข้ากับศูนย์นั่นบนล่างเลยเด้อเลยน่ะ
ได้ค่ะปู่คะ
ลูกหันเราก็หายมาเราก็วิ่งสองตัวกันละร่างจัดแล้วว่าผู้ใดอยากวิ่งตัวเดียวก็วิ่งศูนย์ว่าหางนี่ก็คือกันนี่ผู้ใดวิ่งตัวเดียวอ่ะบนล่างก็วิ่งเก้าตัวเดียวแล้ว
โอ้ โอ้ค่ะปู่ได้ค่ะ
แต่มันก็มากคือกันว่าหันนะว่าหันก็มาทั้งสามตัวเนาะ
ค่ะ
ผู้ใดมักเล่นตัวเดียวก็เก้าตัวเดียวเลยบนล่าง
ค่ะปู่
แต่เลขสามตัวนี่มันสิมาอยู่สองตัวบนล่างนะ
จ้ะ
เข้าใจตัวกูบอกเลย
เข้าใจอยู่ค่ะปู่คะ
นำให้รวย
จ้าปู่ขอบคุณปู่นะคะปู่
ให้เรียกเขาทุกงวดล่ะแต่บ่ได้เงิน
<laughs> ค่ะปู่
อ่าอ่าอ่า
จ้า
วันแล้วก็แล้ว
ค่ะปู่ ขอบคุณปู่นะคะปู่ค่ะ
สาธุโยม
ค่ะกราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะขอบคุณค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่ส่วยสายเขมรค่ะวันนี้ปู่เราก็มีความฝันมาเว้าสู่ฟังนะคะพี่น้องคะเราก็มีแนวทางชุดคำนวณของปู่ใหญ่นะคะพี่น้องคะเอาเลขความฝันของปู่ส่วยนะคะ เจ็ดแปดห้า เจ็ดแปดศูนย์ แปดห้าแปดศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์นะคะพี่น้องคะส่วนของปู่ใหญ่นะคะเป็นชุดคำนวณนะคะวิ่งบนล่างเก้ากับศูนย์นะคะเน้นเก้านะคะพี่น้องคะวิ่งบนล่าง เน้นที่เก้านะคะพี่น้องคะแนวทางค่ะมีหกศูนย์สาม เก้าศูนย์สาม เก้าหก เก้าสาม ศูนย์สาม หกศูนย์ หกสามนะคะล่างสามเจ็ดกับสามเก้านะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะจากปู่ส่วยสายเขมรนะคะพี่น้องคะแล้วก็แนวทางชุดคำนวณของปู่ใหญ่นะคะซึ่งงวดที่ผ่านมานี่แนวทาง ของทั้งสองอาจารย์นะคะเพิ่นก็มาตรงกันอยู่ที่ศูนย์เก้านะคะแล้วก็แนวทางของปู่ใหญ่เนี่ยเราก็ให้วิ่งบนล่างวิ่งศูนย์นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับมื้อนี้นะคะก็ให้พ่อแม่พี่น้องนำไปพิจารณาเด้อพี่น้องเด้ออ่านำไปพิจารณาเป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมค่ะพี่น้องคะผู้ละใบสองใบค่ะพี่น้องหาเทียมมีโชคไปน้ำกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอันนี้เป็นโค้งแรกนะคะเดี๋ยวโค้งที่สองแล้วก็โค้งสุดท้ายแอดสิติดตามให้พ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อนึงนะคะเพราะว่าของแนวทางของปู่ส่วยเนี่ยบ่ทันได้ได้อ่าชุดคำนวณเนาะพี่น้องเนาะให้พ่อแม่พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งซะก่อนนะคะสำหรับอ่าคลิปนี้นะคะของแนวทางของทั้งสองปู่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาก็มีประมาณนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องสำหรับแนวทางช่วงแรกนี้นะคะแนวทางจากปู่ส่วยสายเขมรนะคะแล้วก็ปู่ใหญ่นะคะ อ่าขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอให้ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันไม้ลำลำรวยๆแห้งๆปังปังค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจาก ปู่ส่วยสายเขมรค่ะและก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พ้อกันใหม่ก็ไว้ในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ